เวลา อยู่ หนองผือเวลาว่างๆเราเป็นนิสัยอย่างนี้ด้วย ชอบจะสอดจะแทรก ถามนั่นถามนี่อยู่เรื่อยๆก็ระวัง ไม่ระวังมันจะเป็น ลิงตัวลิงตัวอยู่วัดอุดมสมพรนะ ไม่ระวัง ลิงอยู่วัดอุดมสมพร คือ พวก เขาขายน้ำย้อมน้ำน้ำอะไรต่ออะไรนะ เขาไป รับทานข้าวที่วัดอุดมสมพร แล้วก็มีลิงตัวหนึ่ง ขี่คอเข้าไป ที่ ที่วัด อุดมสมพร นั่นก็ มีแมวตัวหนึ่งโอ้ยแมวใหญ่นะ ตัวยาว ที่ที่ระวังชื่อไม่ระวังหรืออะไรมันจะลืมต้นเหรอนะเหรอ มันจะลืมต้นเหรอ
แมวกับลิง ตอนหลวงตาอยู่หนองผือชอบถาม
ฮะ
ตอนหลวงตาอยู่หนองผือถ้ามีโอกาสจะชอบถามแต่ต้องระวัง
เออระวังเอออันนี้คำว่าระวังเข้ากันได้ จะให้มันเป็นลิงอย่างว่า ลิง ไอ้แมวตัวนั้นมันก็มันก็อยู่ตามภาษาไว้ อยู่ราชลา ในพวกที่ไปขาย ของก็มีลิง ขี่รักขี่คอเขาไปด้วยพอไปถึงแล้วก็ เขาก็ ขึ้นไปรับทานอาหาร ไอ้ เขาก็ปล่อยแล้วลิงก็ขึ้นต้นไม้แล้วมันก็เห็นนั่นแหละ มันเห็น แมว แมวตัวนั้นมันเชื่องก็ลักษณะแมวก็เป็นอย่างนั้น หมอบเฉย ไอ้ไอ้ลิงก็แบบลิงว่างั้นจะนะ ไปก็ด้อมทางโน้นแล้วด้อมทางนี้ ด้อมอยากอย่าเล่นกับมันเป็นสัตว์อะไรคงว่างั้นเลยนะ แล้วด้อมทางโน้นแล้วด้อมทางนี้ทางนั้นก็เฉยแมวนะ อืม ใกล้เข้าไปใกล้เข้าไป ทางทางแมวก็ยังเฉยอยู่ มันเข้าไปข้างหลัง ไปจะจับหาง ค่อยๆจับเบาๆไอ้แมวมันก็เฉยอ่ะ ลิงเล่นนั่นเล่นนี่มันก็มีทางระวังอยู่นั่นแหละนะ นี่ทางแมวก็เฉย จับไปทางหางมาเบาก็เฉยๆแล้วก็ไปทางหน้า เอาไปทางหน้าแล้วก็ไปก็ไปลูบ จมูกมันสิ มันก็ใส่แมว แมวที่เดียวฟาด มันตบมันตบนี่มันเรียกกลางเล็บอยู่นะใช่ไหม พอแมวเนี่ยมันวิ่งทางนี้ก็ก้าวก้าวก้าว วิ่งขึ้นอยู่บนต้นไม้เจ็บด้วย อืม ลิงมันโอ้ยแมวมันตบแรง ก็ เล็บมันก็เล็บเสือนั่นแหละเล็บแมว มันก็ร้องก็ก็คือมันทั้งทั้งเจ็บทั้งเครียดแค้นอย่างนั้นแต่ แมวนี่ก็พอตก ลิงแล้วมันก็วิ่งเข้าไป ทางใต้ถุนออกไปอยู่ทางโน้น ไอ้ก็ แล้วก็ก็ คือทั้งเจ็บ ทั้งเครียดแค้น ทั้งจะผูกแค้นผูกโกรธเหมือนว่าผูกกรรมผูกเวรเนี่ย เขาไอ้ แปลก็ไปบอกฮะไปบอกฮะลงนะ ลงจากต้นไม้นี่ชานี้ ไปแก้ลำกัน เรียกว่าแก้แค้น นี่ก็ไปมาเดินไปข้างหลังเดินไป แมวก็มองเข้ามา พอไปก็บอกสอกไปสอกไป ไปก็ คลานเข้าไปใกล้นะไปจับหางแมวก็ตกเลยแมวก็แมวก็วิ่งตอนนี้ก็ขึ้นต้นไม้นี่เห็นไหมกูแก้แค้นมึงได้แล้วความหมายว่างั้นนะแต่มันไม่ได้เจ็บนะ แมวไม่เจ็บแล้วจับ ไปจับแล้วก็ กระตุกแมวก็แมวเลย ลิงก็โดดขึ้นต้นไม้ก็คงว่ากูแก้แค้นมึงได้แล้ว เรื่องลิงไม่ระวัง มันจะเหมือนลิงนี่นะว่าไง แล้วพ่อแม่ครูอาจารย์บ้านนี้ ไปหักวิละ ถามสอดทางนั้นแทรกทางนี้เพื่อหาความรู้แปลกๆต่างๆกับท่านนะ เหมือนแต่เราต้องระวัง อย่าระวัง แมวกับลิงไว้แล้วกันเข้าใจไหม แมวมันเชื่อง ไอ้ลิงมันลิง จับนู้นจับนี่ก็ไปจับทางจมูกมันก็ตกเอาหลงที่ อันนี้เราต้องระวัง แล้วท่านเวลามีโอกาสท่านเล่าให้ฟัง เรื่องขบขันก็คือ เวลาบวชเป็นเณรท่านว่า พวกเณรใหญ่ เณรเล็กเณรน้อยติดกันไปท่านเอา เวลาจะฉันนี่ต้องเณรใหญ่ ท่านเล่าท่านเฉยนะไอเรามันจะตายเลย ท่านเล่าเฉย ให้ให้เณรใหญ่ละงั้นเสกไปสังขา ไปสังขาเป่า เป่าคำเข้าแล้วก็ยื่นให้ยื่นให้ ไปหาเณรองค์สุดท้ายเพราะพวกนี้ยังไม่ได้ไปสังขา เรียนไปสังขายังไม่จบ มันต้องให้เณรใหญ่ ผู้เรียนจบแล้วเสกเป่า เสกไปสังขานะ เสกแล้วก็เป่าแล้วก็ยื่นให้ยื่นให้ ไม่อย่างนั้นไฟนรกเผาท่านว่างั้นนะ นี่เพื่อดับไฟนรก ท่านเล่าให้ฟัง ก่อนจะกินต้องได้เสกไปสังขาซะก่อน ถ้าใครยังเสกยังเป่าไม่ได้ก็ ให้เณรที่เป็น หัวหน้าที่ใหญ่กว่าเพื่อนได้ไปสังขาแล้วเสกเป่าแล้วยื่นมาให้ยื่นมาให้ แล้วพวกเณรนี่ก็เอากันไปต่อเลยเพื่อดับไฟนรก ท่านพูดเฉยนะ ท่านพูดแต่เรามันจะตาย ท่านพูดเฉย นี่เราเรียกว่าไปสังขา พิจารณาก่อนก่อนจะขบจะฉัน ปริสังขาโยนิโสปิณฑปาตังปริเสวามิ เนวโทวายะนมดายะนมันธนายะนวิภูสนายะ ยาวเดวะ นัสการสติติยายาปนายหิงสุริ วิติยาปมจยาลุกหายะวิธิภูราลันตเวรนังนะอุปาเดสามินี่ปริสังขา เราก็ยังได้อยู่นี่ เพราะงั้นเราจึงไม่ค่อยกลัวไฟนรก เข้าใจไหม เราได้ เราได้คาถาดับไฟนรก อันเราพวกเณรใหญ่แล้วเสกเสกเป่าแล้วก็ยื่นคำเข้าไปให้ ยื่นไปให้จนพวกเณรสุดท้าย พวกนี้ยังไม่ไปสังขา เวลาฉันลงไปแล้ว ไฟนรกจะเผาหัวอกมันว่า เวลา ได้อันนี้ไปแล้วก็ดับไฟนรกมันว่ามันเล่าให้ฟังมันเล่าเฉยๆนะ ท่านท่านไม่ค่อยหัวแล้ว แต่แต่เรามันจะตายสิ เวลาชอบ <coughs> พูดชอบแต่ท่านก็เมตตาดีนะเรา เราก็ต้องระวัง เราระวังแบบ แมวกับลิงนะต้องระวัง ไม่งั้นถูกตบหน้าเลยก็ว่าไง ระวังแล้วก็ถามท่าน เรื่องนั้นเรื่องนี้ได้อุบายต่างๆไม่มีใครกล้าถามเลยได้หรอเออก็มีแต่เรานี่แหละ มันหักมี อุบายวิธีการที่จะเข้า เข้าวิธีนั้นเข้าวิธีนี้ที่จะเล่าละ พวกพระทั้งหลายก็ จะคอยได้ฟังจากเราเนี่ยเป็นผู้สอดผู้แทรกถามนั้นถามนี่เรื่อยไปท่านก็ค่อยเล่าไปเราถามไประวังไปเรื่อยนะ ไม่ใช่จะถามสุ่มสี่สุ่มห้านะ ถามไประวังไปท่านก็เล่าไป ให้ฟัง เวลาเทศเหมือนกันแล้วเราไปได้ฟังจนได้ละฟังเทศ หากมีเรื่องนั้นเรื่องนี้สอดนั้นสอดนี้บางทีก็ไปเอ๊ะ มันถูกโดนท่านท่านก็เอ๊ะขึ้นมาไม่ใช่ท่านว่านั่นละธรรมะจะเริ่มออกแล้วเลย ไม่ใช่ท่านว่าท่านท่านก็ตอบปึงออกมาเลยที่นี่ก็เริ่มเรื่อยเลย ให้ฟังเทศจนได้ เพราะงั้นท่านจะหลุยท่านจึง พวกเราก็ท่านจะหลุยมันสนิทกันมากนี่นะอืม เราได้จะกบอยู่ในป่าอยู่กลางคืนนะ วันนั้นเราจะไม่ไปหาท่าน คือเมื่อคืนที่ผ่านมาเราไปแล้ว แล้ววันวันหลังมานี้เราไม่ได้ไปนี่ท่านจะหลุยท่านอยากไป ท่านก็ไปก็ไปถามว่าเราอยู่ไหน ไปหากุฏิไปเห็นนุ่นอยู่ทางอยู่กบในป่าไป ท่านก็เดินทุกปั๊บปุ๊บปั๊บเข้าไป กลางคืนนะ เสียงเสียงกุบกับกับแต่เราคิดนี่เราคิดเกี่ยวกับเรื่องพ่อแม่ครูอาจารย์นะ หรือท่านเป็นอะไรนะนะ พระเณรที่ส่วนมากก็ต้องมาหาเรา หรือท่านเป็นอะไรนะเสียงใส่รองเท้า มืดมืดโคมคามโคมคามเข้าไป พอ ไปใกล้ๆทางโยกมเราก็เรายืนอยู่นะ ใครมานี่แล้วผมเองท่านว่างั้นพอท่านรู้เสียงอยู่ตรงนี้แล้วท่านเข้าไปก็คว้าแขนเราจับแขนจูงเลยเดียวทีนี้ว่าจะเอาไปไหนทีนี้วะไปฟังเทศน์สิอยู่ อ้าวเมื่อคืนนี้ก็ผมไปท่านสัญจารย์ทำไมไปก็อยากได้ละสิ ผมไม่ได้ไปเมื่อคืนนี้ แล้วไปแต่ท่านอาจารย์ไม่ได้เลยนะว่าโวยไม่ได้เลยถูกท่านเขกเอา แล้วก็จูงแขนออกมาเลยจนกระทั่งออกมาที่โล่งไปแล้วเราค่อยเดินตามหลังกันไป ท่านท่านจะหลุยท่านนิสัยท่านอย่างนั้น จับจับแขนเราจูงออกมาเลย จูจูจับโก ไปก็ออกไปก็ เรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ฟังได้ฟังจนได้แล้วแหละถ้าเราไปแล้วหากมีได้ฟังจนได้นะ พอลงมาแล้วนั่นเห็นไหมล่ะเนี่ยไปแต่ผมไม่ถูกท่านเขกก็แล้วเนี่ย ทำหาไปด้วยฟังเทศน์วันนี้เย้ยจุใจฉันว่างั้นนะ สำหรับเราไม่ค่อยมีอะไรกับพ่อแม่ครูอาจารย์นะไม่มี ขึ้นเมื่อไรได้เท่านั้นเรา องค์อื่นจะขึ้นได้ง่ายหรือไม่ได้นะ สำหรับเราเนี่ยขึ้นเมื่อไรได้ขึ้นหาท่าน มันมีจังหวะนั้นแหละจะพอเหมาะสมที่ท่านไม่ดุไม่เคยดุนะ เราไปเวลาไหนท่านอยู่เงียบๆองค์เดียวนี่ปั๊บขึ้นเลย แล้วก็ไม่ว่าอะไรนะ องค์เหล่านั้นไม่ได้นะพระกลัวมากที่สุดเลย เรื่องเราอยากได้ความรู้แปลกๆต่างๆก็ นั่นเราเวลาไปหาท่านโดยเฉพาะหรอก สอบเรียนถามเรื่องนั้นเรื่องนี้ซอกแซกซิกแซก คอยฟังไปฟังไป แต่ท่านเมตตาอยู่นะล่ะกับเราท่านไม่เคยดุนะ ไปหาท่านเมื่อไหร่ไปได้ อยู่องค์เดียวก็ขึ้นไปเลย องค์อื่นไม่ได้นะต้องระวัง ไม่มีใครกล้าแล้ว ก็มีแต่เราองค์เดียวนี่ละ เขานอกออกในได้เดียว แต่ท่านก็ไม่ดุนะล่ะเข้าในจังหวะไม่ดุนี่แหละจะไปเข้าแบบ แบบลิงไปจับจมูกแมวก็แล้วกันนะมันตบอะไร เวลาท่านจากบ้านท่าน โอ้จอมปราชญ์สมัยปัจจุบัน คือพ่อแม่ครูอาจารย์มั่น ฉลาดแหลมคมมากทีเดียวเพราะงั้นการเข้าหาท่าน จะพูดจาพาทีเรื่องอะไรต่ออะไรต้องระวัง ไม่งั้นถูก สับเอาหลงทิศไปแล้ว แต่เราไม่เคยถูกนั่นแหละ แล้วก็ได้ฟัง จากเรานั่นแหละส่วนมากแต่ไม่ใช่โม้คุยนะ ส่วนมาก ถ้าเราไปเราได้ฟังละหากมีสอดนั่นแทรกนี่สอดไปสอดไปผิดบ้างถูกบ้างเดี๋ยวท่านก็เอาออกมาละเปี้ยงออกมาละทีนี้ฟังละที่นี่ ฟังเทศท่าน ก็คืออย่างเงียบไม่มีแต่ก่อนไม่มีฆราวาสนะไม่มี มีแต่พระล้วนๆอยู่หนองผือก็ไม่มี เพราะทางไปทางรถไม่มีเดินไปเช้า ใครจะไปจากพัฒนานี้ขึ้นล้อขึ้นเกวียนก็มี เดินไปก็มีเพราะไม่ไม่มีรถ ก็จึงไปไปหาท่านแต่อยากได้ได้ท่านอยู่สบายสบาย เวลาท่านเทศโอ้ บางที่ว่า จิตเรามันดับอยู่ถึงสามวันเราไม่ลืมนี่นะอืม ดับพับเลยความรู้รู้อยู่แต่ว่าภายนอกดับหมดเลย ไปรับทราบจากอะไรไปทราบจากจิตที่มันดับลงไปแล้วมันสว่างสวายอยู่แล้ว ดับถึงสามวัน เราไม่ลืมนะ ฟังเทศท่านละ เทศทั้งท่านนั้นเอาออกมาจากหัวใจล้วนๆนะคือท่านส่งไว้หมดแล้ว ออกตรงไหนปั๊บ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 ออกเลยออกเลย มันไม่ได้ไปหาคว้าทางโน้นคว้าทางนี้ ในตำรับตำราผู้ก็ยกมือไหว้ สำหรับท่านเองดูท่านไม่ไม่นั่นแหละออกจากนี้เลยออกจากนี้ พอย้ายเวลาท่านมรณภาพแล้วแหม เหมือนฟ้าดินถล่มนะ ลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายนี่วิ่งวุ่นหาครูหาอาจารย์ เพราะต้นโพต้นใหญ่ โค่นล้มลง แล้วรู้สึกว่าว้าเหวมากทีเดียว นั่นแหละตอนหนึ่งตอนพ่อแม่ครูอาจารย์มรณภาพ เหมือนฟ้าดินถล่มนะในวงกรรมฐานเรา เพราะร่มโพธิ์ร่มไทรอยู่ที่นั่นอย่างเดียว และ ตอนนั้นก็เป็นตอนที่จิตของเรากำลังหมุนติ้วติ้วซะด้วยนะ หมุนทั้งวันทั้งคืนท่านก็ป่วยหนักทางธาตุทางขันธ์เราก็หนักทางด้านจิตใจระหว่าง กิเลสกับธรรมฟาดกันอยู่บนหัวใจ บางคืนไม่นอนตลอดรุ่งมีมันเป็นของมันเองมันไม่ยอมนอน มันฟาดกันอยู่อย่างนั้นนั่นแหละที่ว่า ธรรมแก้กิเลส เมื่อถึงกาลเวลาธรรมมีกำลังมากแล้วนี้แก้กิเลสโดยอัตโนมัตินะ เช่นเดียวกับกิเลสเวลามันมีกำลังมากมันเหยียบอยู่บนหัวใจสัตว์นี้ เหยียบย่ำไปมาอยู่งั้นทั้งวันทั้งคืนคิดยิบยับออกมาตาเห็น ตาหูจมูกลิ้นกายสัมผัสสัมผัสอะไรกิเลสออกแล้วออกแล้วออกแล้วนะทำไม่ได้ออก นั่นเวลากิเลส มันมีกำลังกล้าไปอย่างนั้นแต่ทีนี้เวลาเราบำเพ็ญทำไป ทำมีกำลังกล้าแล้วเช่นเดียวก็ดี อยู่ที่ไหนมีแต่ธรรมฟัดกิเลส อยู่เฉยๆไม่ไม่อยู่ แม้ที่สุดฉันอาหารอยู่นี่มันไม่ได้สนใจกับอาหารการกินนะจิตของมันหมุน มันฟัดกันอยู่ภายใน พอเข้าทางโยกม ลืมเวลาเวลา เอาความเหน็ดเหนื่อยเวลาจนจะก้าวขาไม่ออก นั่นแหละเป็นเครื่องตัดสินใจว่าหยุดเดินโยกม ไม่งั้นมันเพลิน มันไม่ลืมเวลามันลืมเวลาเวลาไปหมด มันฟัดกันอยู่ภายในจนกระทั่งก้าวขาไม่ออกเออเอาละทีนี้ เหนื่อยมากแล้ว ก็ไปพักนั่น นี่เวลา ที่ธรรมะฆ่ากิเลส ด้วยความมีกำลังของตนแล้วฆ่าเป็นอัตโนมัติ อยู่ที่ไหนฆ่าตลอดเวลา เหมือนกิเลสมันทำลายสัตว์โลก ด้วยกำลังวังชาของมัน อะไรปั๊บนี่กิเลสออกก่อนออกก่อนออกก่อน ทีนี้เวลาธรรมะมีกำลังแล้วธรรมะออกตลอดเลย แยบทางไหนธรรมะออกแล้วออกแล้ว จำให้ดีแล้วนี่ ถอดออกมาจากหัวใจนั่นนี่ เรามาเราปฏิบัติเป็นอย่างนั้น ลงทางโยกมแล้วลืม จนจะก้าวขาไม่ออกนั่นแหละเป็นเครื่องตัดสินกันหยุด คือมันจะจะก้าวขาไม่ออก ถ้าลงลงทางโยกมมันลืมมันหมุนอยู่ภายในนะ มันไม่ได้ออกข้างนอกหมุนอยู่ภายในตานี่ฝ้าฟาง ที่เดินเข้าป่าโคมคามโคมคาม คือจิตมันไม่ออก มันก็เลยตาฝ้าตาฟางไปเดินส้มซ้ำส้มซ้ำเดี๋ยวโคมคามเข้าป่า คือจิตมันหมุนของมันอยู่อย่างนั้นนะ ที่นี่ที่ว่า พระโสนาท่านประกอบความเพียรจนฝ่าเท้าแตก แต่ก่อนเราก็เห็นในตำรา จะเชื่อหรือไม่เชื่อมันก็ขอนซุงอย่างว่านะเอาแน่กับมันไม่ได้นะ พอไปถึงขั้นนี้แล้วมันรับกันเลยนะ ว่าท่านเดินโยกมจนฝ่าเท้าแตก จนว่าแตกได้ยังไงข้อก้าวลงทางโยกมนี้ ไม่ได้สนใจกับเวลาเวลานะหมุนกันตลอดแต่อยู่เฉยๆมันก็หมุนของมันแล้ว ยิ่งขึ้นเวทีเลยแล้วมันจะหยุดได้ยังไงหมุนติ้วเดียว จนกระทั่งจะก้าวขาไม่ออก เรียกว่าเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามากแล้ว หยุดนั่นนะ นี่ฝ่าเท้านี่ออกร้อนเหมือนไฟลนนะ ออกร้อน จนได้มา มาดูฝ่าเท้าเจ้าของไม่ลืมนี่นะ โอ้มันเท้าเนี่ยมันฝ่าเท้าเนี่ยมันแตกเลยว่ะ มันเป็นยังไงถึงปีลึกปีลั่นนะนะเข้ามาดูก็มันไม่แตก แต่เวลามาลูบอย่างนี้ไม่ได้นะพอมาลูบมันเสียวเสียวเจ็บ เนี่ยมันกำลังหนังบางๆมันจะเข้าถึงเนื้อเข้าใจไหมค่อยมันกัดเข้าไปกัดเข้าไปบางเข้าไปบางไปที่พระโสนะท่านว่าเดินจงกรมจนฝ่าเท้าแตกแตกอย่างนี้แหละคือมันกัดเข้าไปกัดเข้าไปจนกระทั่งถึงเนื้อ อันนี้เราไม่ยังยังไม่ถึงนั่นหากเป็นพยานได้ มา ฝ่าเท้าเนี่ยเหมือนไฟลนออกร้อน เออฝ่าเท้าแตกเลยมาดูฝ่าเท้า มาดูเอ๊ะก็ไม่แตกนะ พอลูบเข้ามันนี่มันเสียว มันจะทะลุถึงเนื้อนั่นแต่ยังไม่แตกพูดชัดๆกิเลสแตกซะก่อน ถ้ากิเลสไม่แตกจะแตกแน่ๆฝ่าเท้าแล้วก็เชื่อทันที เชื่อพระโสนะท่านเดินโยกมจนฝ่าเท้าแตกคือเดิน ระหว่างธรรมกับจิตหมุนกันตลอดเวลาไม่สนใจกับ ในความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอะไรจนจะก้าวขาไม่ออกถึงจะหยุด คือจิตมันไม่ออกมันหมุนอยู่ภายในตลอดเลย นี่ก็ยังไม่ฝ่าเท้าแตกเป็นเพียงออกร้อนมาก เวลามาลูบคำคำมันเสียว นี่ท่านนานกว่านี้ไปแตก คือมันจะทะลุถึงเนื้อ นั่นแหละพอทะลุถึงเนื้อเรียกว่าฝ่าเท้าแตกจะให้มันแตกอย่างนี้ไม่แตกคือมันกัดเข้าไปกัดเข้าไป บางเข้าไปบางไปครับฝ่าถึงเนื้อแล้วก็ฝ่าเรียกว่าฝ่าเท้าแตก นี่เชื่อทันที เชื่อพระโสนะ ก็แล้วมันเป็นอย่างนั้น ยังเหลือตั้งแต่ว่ามันจะมันจะทะลุถึงเนื้อวันไหน ถ้าว่ากิเลสไม่พังก่อนแล้ว ทะลุแน่นอน แต่นี่กิเลสมันพังแล้วก็การความเพียรมันก็ถอยของมัน ก็เป็นปกติธรรมดาต่อไปนั่นเป็นอย่างนั้นนะ เรื่องความเพียรเมื่อถึงกาลเวลาที่ทำมีกำลังแล้วจะอยู่เฉยๆไม่ได้ละ มันจะหมุนไปธรรมจักรธรรมจักรตลอดเวลาแต่เวลามีกิเลสมีกำลังมากนี่เดินไปไหนเนี่ยเดิน จูเข้าประทานโกบเลยเหมือนจูหวาใส่ฝนแหละร้องแยกแจกแจกไปไม่อยากเข้าเข้าใจไหมแต่พอเวลา ทำมีกำลังกล้าแล้วบูดติ้วตลอดเลย พระอาจารย์บอกนะพูดเหล่านี้พูดถอดออกมาจากหัวใจที่เจ้าของประกอบมาแล้วทั้งนั้นนะ ไม่ได้มาพูดเล่นๆนะ นั่นแหละความเพียรท่านผู้ทรงมรรคทรงผล ท่านเป็นอย่างไร พอฉันจะหายแล้วเขาว่าเข้าไทยกบก็เยียบเลยเอาเลยเลย จิตกับสติบูดกันอยู่ตลอดเวลา แล้วกิเลสมันจะยกกองทัพภูเขามาจากไหนมันจึงจะไม่พังด้วยอำนาจของความเพียรล่ะ มันพังจนได้นั่นแหละ ความเพียรไม่ถอยไม่ถอยเหลือกิเลสก็พังไม่มีเหลือแล้ว เวลามีกำลังแล้วถอยไม่ได้แล้วความเพียร มีแต่จะหมุนพุ่งนิพพานอยู่ชั่วเอื้อมชั่วเอื้อมชั่วเอื้อมตลอดเวลา นั่นแหละท่านบำเพ็ญ มรรคผลนิพพาน มาอยู่ กับทุกคน สำหรับธรรมะพระพุทธเจ้าเลยตรัสไว้ชอบแล้วไม่หลอกลวงโลกละ ตรัสไว้อย่างโกงแล้วทีเดียว ขอให้ปฏิบัติตามนั้นเถิดถึงขั้นเป็นเป็นอย่างที่ว่าล่ะอย่างที่ว่าพระโสดาฝ่าเท้าแตกไม่แตกได้หมุนตลอดเวลานั่น ถึงความถึงความเพียรกล้าแล้วหมุนตลอดเวลา นอนก็ไม่หลับ นอนกลางคืนที่นอนมันไม่นอนจิตมันหมุนของมันอยู่นั่นนะสุดท้ายก็เอาเอาลูกขึ้นนั่งนั่งก็ฟาดกันเลย แล้วก็สว่างเป็นวันใหม่อ๋อวันนี้ไม่หลับนะ กลางวันมันจะไม่หลับอีกมันจะตายแล้วนั่นนี่นะ นี่แหละเรียกว่า ความเพียรกล้ามันกล้าขนาดนั้นมันรู้จักหยุดจักหย่อนถ้ากิเลสไม่พังใช่ไหมไรว่าความเพียรอยู่ชั่วเอื้อมชั่วเอื้อมชั่วเอื้อมตลอดเวลา แล้วสุดท้ายก็ผ่านได้ไม่สงสัย พอเพียรถึงขั้นนี้แล้วไม่ต้องบอก พอเพียรกล้าเดียวถึงขั้นนี้แล้วหมุนไปเอง หมุนไปเองตลอดเวลาได้ล้างเอาไว้ล้างเอาไว้ ล้างให้หลับให้นอนให้เข้าสมาธิ อยู่สงบต้องได้บังคับเต็มเหนียว บางทีต้องเอาพุทโธมาบังคับเอาพุทโธบริกรรมพุทโธถี่ยิบให้อยู่กับพุทโธคำเดียวถ้าออกนี่ปั๊บมันจะออกทางด้านปัญญา เพราะปัญญามันผาดโผนโจรทะยานมากต้องล้างเอาไว้ด้วยสมาธิ โดยกำหนดจะทำบุญใดก็ตามพุทโธก็ได้ทำได้สติจับติ๊ก อยู่นั้นไม่ให้ออก แล้วจิตก็สงบแน่วลงไป พอพอเราลามือสักหน่อยเลยปัญญาออกแล้วนะมันจะพุ่งออกมา นั่นแหละถ้าประกอบความเพียร จึงแล้วท่านองค์นั้นสำเร็จ อยู่ในเขาลูนั่นในป่านั้นก็สำเร็จด้วยวิธีนี้ ถ้าไม่หยุดไม่ถอย ละวันนี้พูดเพียงแต่ละก็พอหอมปากหอมคอนะ พูดธรรมะให้ฟัง เรื่อง ธรรมะพุทธเจ้าคือตลาดตลาดแห่งมรรคผลนิพพานให้จับเอาไว้แล้วไม่มีคำว่าคือวาระสมัยมีแต่กิเลสนั่นแหละ ตัวรับยุครับสมัยมันเหยียบธรรมให้ก้าวขาเพื่อความเพียรไม่ออกอ่ะ อ่ะอันนี้ได้พอมีอะไรบ้างวะ อันนี้แล้วเขาจะไปแล้วล่ะ จับเก้าโมงแล้ว
หลวงพ่อเจ้าขา มีผู้ปัจจัยมาถวายเจ้าค่ะ
ถวายถวายมาเถอะนะ
อ่าคุณระมน อุไรรัตน์ห้าร้อยนะคะ คุณนวลจันทร์ผู้ประเสริฐสามพัน
อ่า
คุณเทียมจันทร์ทำบุญให้กับพี่สาวอีกเจ็ดพันค่ะ
เออ
ให้คุณนวลจันทร์รวมเป็นหนึ่งหมื่นกับห้าร้อยเจ้าค่ะ
เออเสร็จแล้วไปละเราก็จะไปเดี๋ยวไปให้พอเลย
มันติดตรงนี้หมาก
ฮะ
หมากมันติดตรงนี้นะ
อะไร
หมากหมากมันติดตรงตรงหล่นแล้วหล่น
ฮะ
มันติดตรงเนื้อหลวงตาเลยค่ะหมากลงมาอีกนิดนึง อยู่ตรงต้นแขนต้นต้นแขนนะคะ
ใกล้ๆรักแร้
เอาลงมาแล้วหล่นละหล่นละ
โอ้ เออ
คณะผู้ร่วมบุญบูชากันเทศเมื่อกี้สามพันเจ้าค่ะ
อ่า พอ เออพวกที่แม่ชีแม่ขาวแม่ชีบวชแม่ชีไว้นี่ไม่รับแม่ชีนะให้ทราบกันไว้นะ มันจะลามปามเข้ามาแล้วเรื่อยๆเข้ามานะเราบอกกันต้นแล้วว่าเราไม่รับแม่ชี ให้จำเอาไว้นะ นี่ค่อยเข้ามาแล้วลุกลามเข้ามาทุกแบบ มองไม่ทันนะ ให้พอ
บูชาธรรมครับ
นะ
หัวหน้ากองห้าร้อยแดงแก้วห้าร้อยดอนทวีพันห้าร้อยครับ
อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชัน ตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนสีสติจัง พุทธาปจายโนตตาโลธรรมาวัฏานเต อายุวโดสุขังภาลัง สาธุ ละเราจะไปแล้ว